สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิกเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงครึ่งปีแรก ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน เรามาถึงผู้ที่เกิดปีมะเส็งกันแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกผู้ที่เกิดปีมะเส็งจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง มาดามขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด SUBSCIBE กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชช่วงนี้มาดามมีแบบเอ่อพิมพ์พิมพ์ตอบนะคะ สำหรับใครที่มีคำถามน้อย สามคำถาม ห้าคำถามนะคะ สามคำถามก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้าคำถามก็สองร้อยเก้าสิบเก้า แบบพิมพ์ตอบนะคะ แต่ถ้าใครจะดูแบบว่าพูดคุยกันก็มีแบบครึ่งชั่วโมง แล้วก็หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะคะ ขออภัยค่ะ ไปดูรายละเอียดได้ในใน inbox ของมาดามเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ จะเป็นอย่างไร แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ในช่วงปี หกห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณปีชงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชงหนักชงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เริ่มปีเริ่มชงตั้งแต่หลังตรุษจีนไป ทีนี้เรามาดูว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ตัวตนของคุณได้ <coughs> ขออภัยค่ะ ตัวตนได้ แปดแปด นะคะ ช่วงนี้เจ้าอารมณ์สักนิดหนึ่งนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี้ยให้ระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ คุณอาจที่จะเป็นคนหัวเสียง่ายหงุดหงิดง่าย ใจนักเลงพูดจาเอะอะโวยวายผงผางโดยที่บางทีเนี่ยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองก็ระวังการที่ทำอะไรตัดสินด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล แล้วก็อย่าใจร้อนอย่าใจเร็วด่วนได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเตือนว่าในที่นี้มหัศจรรย์โดมิโนเตือนว่าคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียใจนักเลงนะ ในช่วงครึ่งปีแรกในปี หกห้า เนี้ย มันอาจที่จะประสบความสำเร็จก็ได้ หรืออาจที่จะพังก็ได้ งั้นมาดู รายละเอียดต่อไปเลยนะคะ การเงินนะคะ รายได้ของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงครึ่งปีแรกรายได้ไม่ค่อยดีนะ เขาว่ามันเหมือนเป็นทุกขลาภอะมีเข้ามาก็มีออกไปจะรู้สึกอึดอัดเลยกับการที่เรียกว่า <coughs> มีรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางหาหากินด้วยความยากลำบาก แต่พอว่ามีรายได้เข้ามาปุ๊บ มีเรื่องจ่ายออกไปปั๊บนะคะ เรื่องจ่ายในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ใครที่ไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับการพนัน หรือว่าไอ้พวกอบายมุขต่างๆ ก็ถือว่ารอดนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ารอดที่จะไม่มีค่าใช้จ่าย คุณก็จะไปมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลนะคะ ดูแลคนในครอบครัว ดูแลคนที่คุณรัก ดูแลผู้มีพระคุณก็จะหมดไปกับตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับพวกอบายมุขต่างๆ คุณมีเกณฑ์ของการมีหนี้มีสินและถูกฟ้องล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวได้ จากการที่ติดการพนันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะ ปีมะเส็งเนี่ยพอหลังหลังตรุษจีนไปแล้ว แล้วที่มันจะมีผลกระทบกับคุณรุนแรงก็คือหลังปีเอ่อหลังปีใหม่ไทยก็คือหลังสงกรานต์ที่เรียกว่าชงเต็มๆละนะคะ ถึงแม้จะชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุณอาจจะในที่นี้มาดามมองเห็นว่าน่าจะชงเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ อย่าตัดสินใจใจเร็วด่วนได้เกินไป หรือใครมาชักชวนให้ทำอะไรคุณอาจที่จะไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิด เกิดเหตุพังพินาศเสียหายกับชีวิตเราได้นะคะ ดังนั้นเรามาดูว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆ พึ่งพาใครได้บ้างนะคะ มาดูญาติพี่น้องก่อน ญาติพี่น้องพึ่งได้นะ ถือว่าญาติพี่น้องสำหรับคนที่เขามีฐานะดีๆเนี่ย คุณก็ไปพูดคุยกับเขา เขาก็จะให้ความช่วยเหลือ เรียกว่าญาติพี่น้องยังมีเมตตาโดยเฉพาะญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ จะไปขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม ในที่นี้เขามองว่าคุณแม่เนี่ยให้ความช่วยเหลืออะไรเราไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าท่านน่ะปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือท่านท่านอายุมากแล้วนะคะ อาจที่จะไม่มีกำลังที่จะพอให้ความช่วยเหลือกับเรา อาจจะเอาเงินที่มีอยู่ไปรักษาตัวซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย พึ่งคุณแม่ไม่ได้นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณพ่อเองเนี่ยโอ้ยจู้จี้จุกจิกมากเลย ถ้าเราเดือดร้อนไปพึ่งคุณพ่อ คุณจะเจอการบ่นแบบใหญ่โตมากเลย ทีนี้กลายเป็นว่าจากเรื่องเล็กๆ ที่ไปขอความช่วยเหลือมันจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วบวกกับคุณช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอารมณ์หุนหันพลันแล่นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไปพึ่งญาติพี่น้องแทนนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ปีมะเส็ง มีเงินทุนมีเงินรองรังอยู่แล้วนะคะ อยากจะลงทุนในช่วงปีหกห้าเนี้ยเห็นว่าโควิดจะเบาลงแต่บางบางหมอดูก็บอกว่าปีหกห้ามกราโควิดจะมาอย่างหนัก เพราะฉะนั้นเราต้องมาเช็คดวงกันว่าเราจะลงทุนทำทำธุรกิจจะดีไหม ถ้าทำแล้วทำคนเดียวหรือจะหุ้นส่วนกับเพื่อนดี ถ้าเกิดไปหุ้นกับเพื่อนจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเราไปหุ้นส่วนกับเพื่อนเนี่ยปัญหาต้องมีเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องคำพูดของเราที่ไม่ได้ตกลงกันเป็นมั่นเหมาะ คุณอาจจะใช้สัญญาใจนะคะ พูดตกลงกันแล้วก็วางเงินกันไปเลยโดยที่ไม่ได้เขียน สัญญิงสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วมันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ในวันข้างหน้าที่เราไม่คาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองเนี่ย <coughs> ถ้าใครที่เริ่มลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนไป อันนี้เราดูก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในปีหกห้า เพราะฉะนั้นในปีหกห้าไม่ควรทำไม่ควรร่วมหุ้นกับเพื่อน เพราะบางทีคุณอาจจะใช้คำว่าไว้วางใจ หรือบางทีเพื่อนคุณอาจจะพูดว่าทำสัญญาทำไมอ่ะไม่ไว้ใจกันเหรอ อันเนี้ยพอเรานั่นอ่ะได้ยินคำเนี้ย มันจะรู้สึกว่าเกรงใจไง ไม่กล้าทำทั้งๆที่ใจอยากทำแล้วมันจะมีปัญหาในในภายหลัง เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุด หนึ่งเราไม่เสียเพื่อน สองเราไม่เสียความรู้สึก สามเราไม่เสียเงินไปเปล่าๆนะคะ ไม่ต้องทำกับใคร ถ้าคิดจะทำทำเองคนเดียว แต่ในที่นี้แนะนำผู้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะคะ อยู่นิ่งๆไปก่อนในช่วงครึ่งปีแรกอย่าเพิ่งคิดทำอะไร แล้วเดี๋ยวมารอฟังผลในช่วงครึ่งปีหลังว่าคุณจะดีขึ้นหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองยังไม่สมควรที่จะลงทุนใดๆทั้งสิ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่อยากจะรู้ว่า จุดอ่อนของการทำงานของคุณ หรือว่าอุปสรรคในการทำงานของคุณคืออะไร เพื่อนร่วมงานคิดกับเรายังไง เจ้านายเป็นคนแบบไหนนะคะ จุดอ่อนในการทำงานหรือว่าอุปสรรคในการทำงานของคุณอาจจะเป็นคนที่เรียกว่า คุณใจดีไม่ค่อยกล้าปฏิเสธ ใครเอางานอะไรมาโปะให้คุณทำหรือว่าใครเอารัดเอาเปรียบอะไรคุณก็นิ่ง คุณก็เฉยไม่ปฏิเสธ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า <coughs> ขออภัยนะคะ มีความรู้สึกอึดอัดใจ อยากจะเปลี่ยนงานไม่อยากอยู่ละ ถ้าคุณเปลี่ยนคือการหนีปัญหา ในที่นี้เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปสักกี่สิบที่ก็ตาม คุณก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนตัวคุณเอง คุณยอมให้คนเอารัดเอาเปรียบคุณตั้งแต่ตั้งแต่ทีแรก แล้วทีเนี้ยเขาก็เกิดความเคยชิน เขาก็นึกว่าอย่างเงี้ย คือไม่เป็นไรสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณตั้งประเด็นเลยตั้งเป้าหมายของคุณไว้เลยว่าเออ ถ้าเกิดจะช่วยอะไรใครงานใครที่ ค้างค้างเสร็จไม่ทัน หรือมีใครมาไหว้วานให้ทำ คุณอาจจะรับทำแค่นั้นแค่นี้ หรืออาจที่จะต้องตอบปฏิเสธไปเพราะงานเราก็ล้นมืออยู่แล้ว คุณก็จะไม่ถูกการเอารัดเอาเปรียบแล้วเราก็จะเห็นความชัดเจนว่าถ้าเราปฏิเสธไม่ช่วยเหลือเนี่ย คนที่จะเป็นเพื่อนกับเรามันมีจริงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณต้องการเพื่อนแล้วคุณรับไว้หมดเลยเนี่ย คุณก็จะมีความรู้สึกอึดอัดว่าไม่อยากอยู่อ่ะ โดนเอาเปรียบมากเกินไป มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณต้องเปลี่ยนที่ทำงานใหม่อยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นสตาร์ทใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วคุณจะรับได้เหรอใช่ไหมกับคนอื่นเขาก็ยังทำงานอายุงานเขาก็ผ่านพ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่คุณต้องมาสตาร์ทใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นปรับที่ตัวเราจะดีกว่า แล้วมาดูว่าเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานจริงๆเขาก็เป็นคนดีอยู่นะ แต่ด้วยการที่เรียกว่าเราไปยอมให้เขาเอาเปรียบจนเกินไป เขาไม่ได้รู้หรอกว่าสิ่งนี้เรารู้สึกอึดอัด เขานึกว่าเอ้ยเราทำได้เราทำได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เพียงแต่เขาเคยชินกับการที่เรายอมเขาเกินไปนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับเจ้านายนะคะ เจ้านายถือว่าเออในที่นี้เจ้านายเป็นคนดีนะ เจ้านายคุณเป็นคนที่อบอ้อมอารี บางครั้งอาจจะดูพูดจาแข็งไปสักนิดนึงหรือออกคำสั่งมากไปสักหน่อย แต่เขาเป็นคนที่ว่าแข็งนอกอ่อนในนะคะ ใครที่ทำอะไรเนี่ย ทำงานตรงตามเวลาหรือใครที่ขยันหรือใครที่มีรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเนี่ย เขาจะรักใคร่ลูกน้องคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองในในช่วงในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยต้องปรับตัวให้รู้จักทำตัวน่ารักเขาไว้นะคะ มันจะทำให้เราเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยและเข้าได้กับทุกคน แล้วจะไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องการทำงานนะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ลูกน้องบริวารเป็นอย่างไรนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ไม่สบายอยู่แล้วมันเลยมีเสมหะเยอะมากเลย ลูกน้องบริวารสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยเข้าเข้าออกออกบ่อยนะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเราเจ้าอารมณ์อะ แต่ก็ ถ้าเรื่องพูดถึงเรื่องการดูแลเรื่องการเงินเราให้ดีอยู่ แต่การที่เรียกว่าบางทีเงินดีไปอะมันก็ไม่ได้ซื้อใจเขาได้ซะทุกอย่าง เพราะเขาจะรู้สึกว่าการที่มาทำเจ้าอารมณ์ใส่อะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้ เขาอึดอัด เขามีความรู้สึกว่าเวลาที่เจอหน้าไม่ไม่ค่อยได้พูดดีๆ อึกอักอะไรก็ใช้คำพูดแรงๆ ด่าว่าแรงๆอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเปลี่ยนลูกน้องบ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแก้ไขที่ตัวเรา มาดูว่าสำหรับความรักผู้ที่เกิดปีมะเส็งสำหรับคนโสดก่อนนะ คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนเข้ามาไหม คนโสดในที่นี้มีคู่ยากนะ เพราะคุณอาจจะมุ่งมั่นไปกับเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินซะมากกว่า ถ้าจะเจอคู่หรือจะมีคนเข้ามาก็น่าที่จะเป็นคนที่มาจากสายงานหรือว่าเจอกันกับกะ เจอกันเพราะการทำงานที่มาเจอกันเพราะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานร่วมกันนะคะ อาจจะมาจากสายงานที่จะต้องบังเอิญมาเจอแล้วมาทำงานร่วมกัน ทีนี้สำหรับคนที่ <coughs> มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้มีครอบครัวแล้วเนี่ย คู่ครองของคุณเนี่ยถือว่าใจเย็นลงเยอะนะ ใจเย็นนะ คุยกับคุณเนี่ยเรียกว่าเข้ากันได้ด้วยดีแต่เขามองว่าคุณเจ้าเสน่ห์นะคะ เจ้าเสน่ห์ขี้โมโหหงุดหงิดโวยวาย ดังนั้นน่ะบางทีคู่ครองของคุณเขาก็อาจที่จะนึกน้อยใจอยู่นะ มีอะไรคุยกันดีๆ แล้วไอ้ความเจ้าเสน่ห์ก็ต้องลดความเจ้าเสน่ห์ลงบ้าง ในในปีนี้ปีมะเส็งเองเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาบอกได้เลยว่าคุณเจ้าเสน่ห์ อย่าไปบริหารเสน่ห์มากนัก มันจะทำให้ดึงดูดให้คนเข้ามาแล้วทำให้มีปัญหาครอบครัวได้นะคะ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งให้ระวังอุบัติเหตุของร่วงหล่นใส่หัวนะ อาจจะหัวแตกมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น หรือบางทีก็อาจที่จะต้องปวดหัวเป็นไมเกรนนะคะ แล้วก็ ช่วงคอนะคะ ไอ เจ็บคอ มีเสมหะ เอ่อ ต่อมทอนซิลอักเสบได้นะคะ มีน้ำมูก เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเช่นมาดามตอนนี้ไม่สบายก็มาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ตั้งแต่ก่อนกินเจ ก็เป็นหวัด แล้วก็กลัวการเป็นโควิด เพราะว่าเราก็ตรวจดวงของเราตามเนี้ย พอเราดูเราก็ดูไปด้วยว่าปีไหนปีเกิดเราจะมีอะไร มันก็มีเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือมันอยู่ดีๆมันก็ไอ ไอมีน้ำมูกเสร็จไม่พอยังเจ็บคอมากด้วย แล้วก็มีไข้ขึ้น โอ้ ต้องรีบเอาไอ้ที่ตรวจโควิดมาตรวจเลย อ่ะ ไม่เป็นโควิดเราก็รู้ละ เราเป็นไข้หวัด แต่มันไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ก็รอดไป พอเริ่มจะดีขึ้น ไอซาลงปุ๊บ เรามาดามก็กินเจ ก็ต้องกินของทอดๆมันๆ โอ้ กลับมาไอยกใหญ่อีก ทำให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วช่วงนี้บวกกับคนมาเรียน เรียนดูดวงออนไลน์กับมาดามด้วย มาดามก็จะต้องตื่นแต่เช้า พูดตั้งแต่เช้ายันเย็น เสร็จก็ต้องอ่ะได้เวลาอัดคลิป เราก็ต้องอัดคลิป เรียกว่าเสียงก็ยังระบม คอยังระบมอยู่นะคะ ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าเสียงจะแย่ไปสักหน่อยนึง แล้วก็มีการกระแอมอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันเจ็บคอมันมีเสมหะอยู่นะคะ <coughs> ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ใครที่ เคยเป็นไทรอยด์นะคะ ระวังการไทรอยด์เป็นพิษด้วยนะ จะมีการอาการไทรอยด์เป็นพิษเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งใครที่กินข้าวไม่เป็นเวลาหรือใครที่เคยเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะจะหวนกลับมา แต่ใครที่กินข้าวไม่เป็นเวลานอนไม่ค่อยเป็นเวลา หรือระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี ระวังการเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งบางทีไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายนะคะ เส้นเลือดอาจจะตีบตันไขมันไปอุดตันเส้นเลือดได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ารู้สึกเจ็บแน่นหน้าอก เจ็บๆหายๆเราก็นึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรมันเจ็บเดี๋ยวมันก็หายเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนั่นมันคือสัญญาณเตือนภัยให้เราไปตรวจซะเผื่อเวลาตรวจเจอเร็วหมอก็จะได้ให้ยามาละลายไขมันนะคะมันก็จะได้ทำให้เราไม่ต้องเสี่ยงกับการภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องริดสีดวงทวารนะคะใครที่ขับถ่าย ไม่เป็นเวลาไม่เป็นระบบถ่ายยากริดสีดวงทวารจะเล่นงานระวังการเป็นลำไส้อุดตันด้วยนะคะ สำหรับผู้หญิงนะคะ ปีมะเส็งผู้หญิงก็ให้ระวังเกี่ยวกับ มดลูกรังไข่นะคะจะมี จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ค่าไข่ห้าสิบอัพหรือเอาต้องสี่สิบอัพแล้วสี่สิบอัพจะเริ่มอาการของวัยทอง แล้วก็เริ่มอาการของการที่จะหมดรอบเดือนเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงอารมณ์ก็เปลี่ยนแปลงดังนั้นควรที่จะไปตรวจนะคะควรที่จะไปตรวจแต่สำหรับบางคนต้องบอกก่อนนะสำหรับบางคนใครที่มีเกณฑ์ที่ว่า ครอบครัวมีภาวะของการเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเราจะมีเชื้อมะเร็งแฝงอยู่ใน พันธุกรรมของเราให้ไปตรวจนะคะมีเกณฑ์ของการที่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ผู้หญิงที่อายุ สี่สิบ อัพไปแล้วควรตรวจนะคะ การตรวจเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ล่วงหน้า ถ้ามันเป็นแค่เพียงเนื้องอก มันก็เราก็สามารถที่จะเอาออกได้ ถ้าจากเนื้องอกแล้วเราปล่อยไปเรื่อยๆ จากเนื้อดีมันกลายเป็นเนื้อร้ายได้นะคะ ทีนี้สำหรับผู้ชายก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากบวมโตไปเบียดกระเพาะปัสสาวะนะ <coughs> ระวังการเป็นตะคริวที่น่องออีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงปีครึ่งปีแรกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าปวดข้อเข่าอยู่บ่อยๆนะคะ หรือว่าเวลาเราเดินเนี่ย ข้อเข่าหรือข้อเท้ามันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ เพราะว่ามันอาจจะมีการเริ่มที่เริ่มเสื่อม โดยเฉพาะคน ห้าสิบ อัพนะคะ ก็เริ่มมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้น ซึ่งถามว่าแก้ไขได้ไหมมันแก้ไขไม่ได้แต่จะเตือนให้รู้ว่าอาการของมันเริ่มมาแล้วนะนะคะ แล้วก็การเป็นตะคริวที่น่องสำหรับใครที่เอ่อใส่ส้นสูงมากๆเดินเก่งน่อง มันก็จะเป็นที่ตะคริวที่น่อง แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ส้นสูงก็มีเกณฑ์ของการเป็นได้ ผู้ชายก็มีเกณฑ์ของการเป็นตะคริวที่น่องได้ นั่นเตือนให้รู้ว่าคุณกำลังขาดแคลเซียมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปหาแคลเซียมมากินเพื่อเสริม เพราะว่าพออายุเยอะแล้วเนี่ยแคลเซียมเราเริ่มลดลง เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรที่มาเสริมแคลเซียม อาหารอันไหนที่เสริมแคลเซียมได้เราก็กินเข้าไปนะคะ ก็สำหรับอุบัติเหตุต้องบอกก่อนว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งเองมีเกณฑ์ของการเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ควรที่จะต้องไปทำบุญด้วยการบริจาคเลือดนะคะ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ไปขูดหินปูนนะคะ แบบรักษาเหงือก หรือใครที่คิดจะศัลยกรรมนะคะ ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยมีเกณฑ์ศัลยกรรมเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณอาจที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใบหน้าใหม่แล้วทำให้มันต้องมีเรื่องเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้น อันนี้ก็แก้เคล็ดกันแล้ว แต่ทางที่ดีมาดามแนะนำนะคะ ว่าควรที่จะต้องทำบุญด้วยไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันหาเรื่องแก้เคล็ดไปศัลยกรรมแล้วกัน ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกแล้วกัน หรือไม่ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพก็เป็นการเสียเลือดแล้ว แต่ถ้าเราทำบุญเสริมไปด้วยอุบัติเหตุต่างๆ มันก็จะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วชีวิตเรา หรือถ้าจะเกิดขึ้นมันก็จะหนักเป็นเบานะคะ ชีวิตเราที่เวลาเรามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันแรงๆ มันก็อาจจะหนักเป็นเบากลายเป็นว่าแทนที่จะเจอแบบรุนแรงเลยเราก็อาจจะเจอแล้วรู้ทันเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อน <coughs> ดังนั้นผู้ดังนั้นผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วง ช่วงเอ่อเขาเรียกว่า ครึ่งปีแรกเนี้ย ครึ่งปีแรกเนี้ยคุณคุณชงคุณจะชงตอนตั้งแต่หลังตรุษจีนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังตรุษจีนนะคะ พอละพอวันไหว้เสร็จวันรุ่งขึ้นมันเป็นชิวอีก ให้คุณไปไหว้เทพเจ้าไทสวยเอียนะคะ ที่เอ่อศาลเจ้า วัดเล่งเน่ยี่นะคะ วัดเล่งเน่ยี่ในกรุงเทพก็มีที่นนท์กับที่เยาวราช ใครสะดวกที่ตรงไหนก็ไปตรงนั้น แต่ที่ต่างจังหวัดมาดามไม่รู้ ที่ตรงไหนที่เขามีศาลเจ้าที่ให้ไหว้แก้แก้ปีชงบ้าง เพราะปีมะเส็งชงก็จริงแต่คุณจะมีมีเกณฑ์ของการมีอุบัติเหตุ มีเกณฑ์ของการเรื่องสุขภาพนะคะ มีเรื่องเลือดตกยางออก เพราะฉะนั้นไปไหว้เทพไหว้เทพเจ้าขอพร ไหว้เสร็จแล้วมันจะมีส้มห้าลูก อย่าลืมเอาส้มห้าลูกนั้นนะกลับมากินเพื่อจะได้ให้ชีวิตเฮงๆนะคะ เฮงๆรวยๆจะได้การเงินไหลลื่น การเงินคล่องตัว เพราะว่าปีมะเส็งในช่วงปีนี้การเงินก็ไม่คล่องตัว แล้วเสร็จแล้วก็ให้คุณทำบุญลงศพนะคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร อุทิศให้กับเอ่อปีชงของตัวเราเองนะคะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพที่มาดามรู้นะ หลังหลังศาลเจ้าเอ่อ วัดเล่งเน่ยี่ หลังวัดเล่งเน่ยี่ พอเราเดินออกประตูด้านข้างอ่ะ แล้วเราเดินไปทางด้านหลังอ่ะ ก็ไปถามคนตรงแถวซอยมังกรก็ได้ว่า มูลนิธิร่วมกตัญญูอยู่ไหน คุณก็ไปทำบุญลงศพที่นั่น แล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ย ขึ้นไปชั้นสองเขาจะมีพิธีการสวดของพระเก่ง พระเก่งก็จะสวดสะเดาะเคราะห์ดวงต่างๆให้ เราก็ไปเขียนว่าจะให้สะเดาะเคราะห์เกี่ยวกับอะไร มันก็จะมีห้ารายการให้เราเลือกรายการละยี่สิบบาท ถ้าเราจะให้เขาทำทุกรายการเราก็ลงไปเลยเสียแค่ร้อยหนึ่ง หรือว่าเราต้องการที่จะอ่ะอยากให้เอ่อเสริมดวงเรื่องทรัพย์ เสริมดวงเรื่องโชคลาภ เสริมดวงเรื่องเสน่ห์ เสริมดวงแล้วคือเสน่ห์คือความเมตตาอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีเสริมดวงทั้งหมดห้าอย่าง ใครอยากให้เสริมดวงอันไหนก็ไปเลือกตรงนั้นไปทำนะคะ เพื่อว่าปีมะเส็งทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น มันจะได้หนักเป็นเบานะคะ แล้วก็ทำบุญลงศพแล้วเอ่อบริจาคเลือดแล้วถ้าใครบริจาคเลือดไม่ได้ก็อย่างที่มาดามบอกนะคะว่างั้นคุณก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเอ่อวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ เกี่ยวกับคนที่เป็นโรคติดเชื้อหรือไปโรงพยาบาลสงฆ์ไปบริจาคเงินเพื่อเพราะว่าโรงพยาบาลสงฆ์เขารักษาพระสงฆ์ฟรีนะ ดังนั้นถ้าเราไปบริจาคเนี่ยถือว่าเราได้ทำบุญสองเด้งเลยทำบุญบริจาคให้กับโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้วคุณยังทำบุญกับพระด้วยนะคะ ก็ ถือว่าอันนี้เป็นการแก้เคล็ดสำหรับปีมะเส็งไปแล้วที่สำคัญ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปีนี้มาดามแนะนำนะคะ ในปีหกห้าเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยจะ เข้าชงหรือยังไม่เข้าชงก็แล้วแต่เราทำเตรียมตั้งกำแพงรองรับเราไว้ก่อนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ สวดบทยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้าบารมีสามสิบทัศแล้วตามด้วยบทชนะมารนะคะ ทุกอย่างมันจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยและราบรื่นนะคะ แล้วก็จะได้มีบารมีด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูต่อสำหรับคนที่ เป็นวัยรุ่นวัยเรียน อยากจะรู้ว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาเทอมแรก มันระหกระเหินกับการเรียนเหลือเกินนะคะ มันกระท่อนกระแท่นกับการเรียนออนไลน์ แล้วปี ปีนี้ล่ะ ปีการศึกษานี้ล่ะ เทอมที่สองนี่ล่ะ จะได้เรียนแบบเปิดเทอมเรียนกันอย่างจริงจัง หรือว่าเปิดไปแล้วเรียนไปได้ไม่เท่าไหร่แล้วจะต้องมาเรียนออนไลน์กันต่อ คนที่เดือดร้อนจริงๆ คือคนที่อยู่ม หก นะนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า เรียนแบบนี้แล้วเกรดออกมาจะเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ถือว่าเกรดการเกรดการเรียนนะคะ การเรียนการศึกษายังดีอยู่นะคะ ในช่วงของมัธยมปลายเนี่ย การเรียนของคุณเกรดเฉลี่ยยังเข้ายังดีอยู่ แต่สำหรับคนที่อยู่ในระดับมหาลัยนะคะ ระดับมหาลัยก็เรียกว่าข้ามผ่านไปแบบกระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ถือว่ายังข้ามผ่าน เกรดยังยังใช้ได้ยังไม่โดนทายไม่ไม่โดนไม่ต้องออกนะคะ ไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องมาซิ่วใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจกันหน่อย มันเป็นการเรียนที่ลำบากจริงๆสำหรับคนในยุคนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่านายกประกาศเปิดประเทศแล้ว มันจะกลายเป็นนำโควิดเข้ามาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรามาวัดดวงกันดู ผู้ที่เกิดปีมะเส็ง ถ้าเรารู้สึกว่าปีนี้เราเผชิญกับชะตากรรมต่างๆ นานาเยอะเหลือเกิน ก็ให้เราอะ สวดมนต์นั่งสมาธิเสริมบารมีให้กับตัวเราเองนะคะ ทีนี้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งมามองดูนะคะว่าสำหรับปีนี้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งเออ สังคมนะไม่ใช่สำหรับปีนี้ สังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงนะคะ คุณเป็นคนแบบไหน ในที่นี้คนรอบๆตัวคุณหรือสังคมเขามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบ เครียดง่าย เครียดกับทุกเรื่อง บางทีชอบทำเรื่องเล็กให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็แต่คุณเป็นคนค่อนข้างรอบคอบทำอะไรเนี่ยพิถีพิถันนะคะ ดังนั้นธุรกิจสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ธุรกิจของคุณน่ะ คุณอาจที่จะลงไปดู เอ่อเขาเรียกว่าลงไปดูลงไปคลุกคลีกับงานด้วยตัวเองนะคะ ถ้าถ้าใครที่ทำแล้วลงไปดูลงไปคลุกคลีกับงานด้วยตัวเอง งานจะออกมาอย่างที่ใจคิด แล้วปีนี้มันก็จะข้ามผ่านนะคะ ในช่วงปี หกห้า ช่วงต้นปีเนี่ยมันอาจที่จะข้ามผ่านภาวะเศรษฐกิจ ภาวะ วิกฤตของ เศรษฐกิจของคุณนะคะ หรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะข้ามผ่านไปได้แบบไม่คาดคิดนะคะ จากการที่เรียกว่าคุณกระตือรือร้นมากกว่าเดิม คุณมีมีวางแผนมีเอ่อมีการวางแผนมีกฎระเบียบกับการที่จะ ดูแลธุรกิจมากขึ้น รู้ช่องรั่วช่องโหว่แล้วว่าเออเวลาที่มันมีโควิดมาเนี่ยหรือเขาประกาศล็อกดาวน์เนี่ยแล้วเราจะเจอสภาพแบบไหน พอเขาปลดล็อกดาวน์แล้วเนี่ยพอเราทำได้เราก็อย่าย่ามใจ ถ้าเกิดมันมาอีกรอบนึงเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นการวางแผนของคุณจะดีขึ้นและสามารถที่จะข้ามผ่านวิกฤตข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่ได้ไปอย่างรวดเร็วนะคะ มันค่อยๆเติบโตทีละเล็กละน้อยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับโชคลาภผู้ที่เกิดปีมะเสงล่ะจะมีไหมในช่วงครึ่งปีแรก โชคลาภผู้ที่เกิดปีมะเสงมีเกณฑ์ของการมีโชคลาภจากเซนส์จากลางสังหรณ์ของคุณ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าอย่าโลภมากนะ บางทีคุณอาจที่จะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินไม่ดีเลย ถ้าเกิดฉันมีโชคลาภงั้นฉันทุ่มตรงนี้ดีกว่าจะได้การเงินดีขึ้น มันจะกลายเป็นโชคโลภมากลาภหายนะ เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงโชคตามแต่ที่ว่า เอ่อกำลังบุญของเรา ทีนี้บางคนถามกำลังบุญของเราแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราบุญมากบุญน้อย คุณก็สังเกตตัวคุณสิว่าคุณน่ะเคยถูกหวยแบบหนักๆมาบ้างไหม คุณเคยทำบุญมากน้อยแค่ไหน ถ้าทำบุญ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท แต่ขออาจจะประคุณขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เราก็ต้องดูว่ากำลังบุญที่เราทำไปมากน้อยแค่ไหน กำลังหวยมันก็ได้กลับมาเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสงจะมีเกิดขึ้นไหม ศัตรูเปิดเผยจริงๆแล้วน่ะไม่มีนะนะคะ ถ้าจะมีก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่เขาดูว่าช่วงนี้เขาจะดูนิ่งๆ ดูเขาจะเมตตาคุณ เพราะเขาจะดูว่ารู้สึกเหมือนคุณเดือดร้อน ก็เลยศัตรูเปิดเผยก็เลยไม่คิดที่จะทำอะไรนะคะ ศัตรูลับๆไม่มีนะคะ ทีนี้คดีความจะมีเกิดขึ้นไหมสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสงเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องความใจร้อน ถ้าถามว่าคดีความจะมีเกิดขึ้นไหม ถ้าคุณไม่ได้ไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครคดีความก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณมีการลงทุนร่วมร่วมหุ้นกับใครเกิดขึ้น อาจจะมีคดีความจากการที่เรียกว่าไม่ได้ทำเอกสารสัญญาให้แน่นหนา ตกลงกันด้วยวาจา เพราะฉะนั้นฟ้องร้องกันขึ้นมา มันก็เดือดร้อนยืดเยื้อกันอีกยาวนานกว่าที่จะหาข้อมูลหาหลักฐานที่จะมา หักกบลบกันว่าใครจะเป็นผู้แพ้ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเรื่องตรงนี้เอาไว้ ก็นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเสง ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ก็จบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งที่สำคัญแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่เกิดปีมะเสงคนอื่นๆ แล้วก็หนึ่งคุณก็ได้บุญสองถือว่าเป็นค่าครูให้กับมาดามแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ